มีเจ้าของ หมดสิทธิ์เรียกร้องรัก ทอง ที่ไหน ไม่มีบัตรทอง รักษาโรครักในใจ30 บาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา ได้อยู่ใกล้ ชิดได้มองเธอก็ สุขใจ พออยู่ ห่างไกล ฉันคอยไกล เธอในฝัน คน ตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไม่นั้น ห่วงใยจากใจ ของฉัน เธอจะรู้ หรือเปล่า โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมา ครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ เธอ เหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจ เสมอ แม้นว่าเรื่องจริง เป็นได้ แค่ฝัน ละเมอ ฉันได้แต่คิดถึง เธอ เวลาที่ จุดจุดจุด
สร้างความ